สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูแนวทางนะคะสำหรับคนที่ มีบ้านแต่เป็นปูนหมดเลยนะคะ นี่ก็สามารถที่จะปลูกผลไม้เอาไว้กินได้แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นต้นฝรั่งค่ะ จะเห็นว่า ลูกเยอะเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะปลูกกินได้เลยค่ะ พื้นที่น้อยๆแบบนี้ก็สามารถปลูกกินได้นะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูนะมีความดกแล้วก็ งามด้วยนะคะ กับพื้นที่แค่นี้เองค่ะ ที่เห็นนี่นะคะก็คือ นี่ลูกนี้กินได้แล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้แก่อีกหน่อยหนึ่ง ที่เห็นเนี่ยก็คือเราปลูกกันใน เข่งนะคะ เห็นไหม ตัวนี้เป็นเข่งค่ะ ก็สามารถที่จะปลูกผักปลูกผลไม้เอาไว้กินได้นะคะ นอกจากปลูกฝรั่งแล้วเนี่ย ก็ยังปลูกพวก มะนาวได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ปลูกมะนาวแล้วก็ฝรั่งค่ะ แต่จะให้ดูเป็นแนวทางกันนะคะว่า สามารถที่จะให้ผลผลิตได้จริงๆค่ะ แล้วก็ดกจริงๆนะคะสำหรับ พื้นที่แค่น้อยๆแค่นี้ค่ะ และนี่นะคะเข่งที่เราปลูกค่ะ จะให้ดูนะคะว่า ปลูกในเข่งเนี่ยก็สามารถที่จะให้ผลผลิตที่ดีได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ดินแล้วก็น้ำแล้วก็ ปุ๋ยต่างๆที่เราบำรุงเขาลงไปนะคะ จะให้ดูเข่งนะคะ เข่งที่ใช้เนี่ยก็เป็นเข่งเบอร์1ค่ะ แล้วก็ความทนทานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของพลาสติกนะคะ ท่านผู้ชมก็ไปดูได้มันมีหลายเกรดค่ะ เกรดดีๆเนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็เอา ที่เห็นเนี่ยเป็นกระสอบป่านนะคะ เอามารองก่อนเพื่อที่จะได้รักษาความชุ่มชื่นเวลาเราลดน้ำไปเนี่ยจะได้มีความชื้นอยู่ได้นานนะคะ นี่ค่ะ สำหรับเคล็ดลับการปลูกก็มีไม่มากก็แค่นี้เองค่ะ แล้วก็ตกแต่งบำรุงเลี้ยงนะคะลดน้ำ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย เขาจะเก็บกักความชื้นได้ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่า เวลาเราลดน้ำเนี่ยน้ำเขาจะระเหยออกได้ง่ายค่ะ ก็จะมีกระสอบป่านช่วยนะคะ แล้วก็เราต้องลดน้ำบ่อยๆ อาหารเขาน้อย เราก็จะต้องเพิ่มลงไปนะคะ ให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนเขาไปค่ะ แค่นี้เองนะคะ ก็สามารถที่จะ มีมะนาวมีผักเอาไว้กินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ถึงจะไม่มีดินเราก็สามารถปลูกได้นะคะ อันนี้ก็เป็น โหระพาค่ะ ปลูกแจมไปเลยนะคะ ก็สามารถที่จะปลูกได้ค่ะ นี่ อันนี้นะคะดาวก็พามาดูไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะหรือว่าที่บ้านเนี่ยมีแต่ปูนก็สามารถที่จะหาผลไม้หรือว่าผักต่างๆ อย่างมะนาวกรูดนะคะ ก็สามารถเอามาปลูกได้แบบนี้ค่ะ อย่าค่ะผลผลิตก็ได้กินด้วยนะคะ ต้นนี้ดกมากๆเลยกิ่งงอเลยค่ะ ใครที่ไม่มีพื้นที่ก็สามารถปลูกได้นะคะ สวัสดีค่ะ